สามสองหนึ่ง action เอาละริวไอ้เหี้ยไม่ใช่ ไอ้เหี้ย
เปิดรายการไงไอ้สัส
มึงว่าเกมเหรอไอ้สัตว์
เปิดรายการ
เราเปิดรายการเว้ย
อุ้ย เปิดรายการ
เราอยู่ในเกมอะไรเราอยู่ในเกมอะไรพูดดิ
เออเราอยู่ในเกม Roblox นะครับ เรามาเล่น Sorcerer อุ้ย Sorcerer Battleground เกมของนักคุณไสยตึงๆอย่างพวกเรา
อืม อืม
อือหืออือโขคุซันเอาที่ไอ้สัตว์ไม่ติด
เอาดิเอาดิ กูว่าเกมแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> มึง กูเล่นมานานกว่ามึง กูรู้กูเก่งกว่ามึง
กูฆ่ามาร้อยคนเหรอ กูฆ่ามาสามคน
พี่ครับ พี่ผมปิงพี่เชี่ย ผมปิง
เหี้ยเอ้ยสามสองหนึ่งแม่งต่อยกูเลย
<laughs> กูรอดักอยู่เลยไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงแนะนำก่อนแนะนำก่อนไอ้เหี้ย
อันนี้คือคุณริว
เมื่อกี้มุกเมื่อกี้มุก
นี่คือไอริวสวัสดีครับพี่ซอง พี่หล่อมากเลยครับ
ครับพี่ดูครับใช่พี่สองก็วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม battleground โง่ๆของ
พี่ซองใช้คุณใส่เป็นด้วยนะครับ
Roblox กันนะครับ ซึ่งก็เกมนี้ค่อนข้างไม่โง่เพราะว่าเอฟเฟกต์มันสวยดี
เด็กเมนแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
โง่บ้านพ่อมึงเด็กเมนละ
เออเด็กดีไม่ได้
ผมขอไป King of Curse แล้วกัน
อ่าราชันคำสาป
ราชาคำสาป
ก็ไอราชันคำสาปร่างแรกใช่ไหมของเองมันจะเป็นยูจิเห็นท่า
โอเค
Black Flash ไหมลองกด Black Flash ดิ
แบ็คแฟต
มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเราเล่น
อ่า
Black Flash เป็นมันจะเป็นอย่างนี้
เฮ้ย ทำไงอะ
อ่าตอนจังหวะที่กล้องมันซูมสุดอะลองกดคลิกซ้ายดูลองกล้อง
อ่า
cooldown สุดแล้วกดคลิกซ้าย
มาแล้วไอ้เหี้ย จบจบ
ช้าไป
จบ เปลี่ยนตัว ตอนนี้กูเป็นเบรด บาเชอร์นะ มาให้พี่ชายสั่งสอนมา
เบสบาร์เทอร์นั่นแหละ
สอง
มาดิ
อ้าวท่าเหี้ยอะไรเมื่อกี้
อุ้ย เมื่อกี้ตบมือ
สอง
วงแม่งคอมโบได้
สอง
เออเออ
มึงรู้จักเปล่าหนึ่งล้านไอคิวอะ
俺の脳内シーピーユーが。
大丈夫でしょう。だって君弱いもん。
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมันบ้าเกม
อืมอืม บ้าเกมเบียวด้วยเฮีย
มึงจะ save กูขอ
เอาละ
save หน่อยนะ พี่ซอง
อุ้ยเฮีย ทำไมมันเล่นยากอย่างนี้วะไอโกโจ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สีแดง อ่า
สีฟ้า เอะขอเก็บ ulti หน่อยเก็บ
มา
ulti หน่อย
มึงมึงยังจะแก้แค้นอุ้ย
ขอเก็บ ulti หน่อย
กูเลือดน้อยกูเลือดน้อย อุ้ย เบสบาเทอร์สีแดง
ไม่ให้ใช้ไม่ให้เล่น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 
อ้าไป สีแดง
ไม่ให้เล่นเว้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
หนึ่งสองสามน่าไอวุฒวินน่าไอวิน
อุ้ย ไม่ให้เล่น อุ้ย
กู infinity นะเว้ยเมื่อกี้ เฮ้ยอุ้ย
ต่อยทะลุหมด
บล็อกทันบล็อกทัน
ไม่มี skill แล้วต่อยธรรมดาแม่งเลยอ๋อ
เฮีย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงลองโดนท่ากูนะมึงลองมึงลองลองดูลองดู大丈夫でしょう。だって君弱い。
เฮ้ย
อ่างั้นเหรอ งั้นเองสินะ
แย่แล้ว
อย่างนั้นเองสินะ
เอ้ยเปิดบทบ้าเกมเหรอ
ไอ้ชิบะปวดหัวบ้าเกม เอาล่ะโดน
โอ้โหไอ้เหี้ยท่าโคตรแรงอ่ะ
กลางอาณาเขตพรมแดนไร้เขต
แย่ละ
เอาละทีนี้ก็จง อยู่ในอาณาเขตของฉัน น่าแปลกใช่ไหมล่ะ พอเวลาเรารู้ทุกอย่าง เราดัน จะขยับตัวไม่ได้ สีม่วง ไอ้เหี้ยไม่โดน
หลบได้
ไอ้เหี้ยกากเกิน
จบจบเลย
ไอ้เหี้ยกูยังกากเลย ไม่เคยเล่นโกโจอ่ะ
หมดไฟ
หมดไฟเลยไอ้เหี้ยหมดไฟกูกูตะหมดไฟกู reset เอา reset ไม่ได้ไอ้เหี้ยจะไม่ reset ไม่ได้กูหมดไฟเลยกูยอมเลย
กูใส่เลย
ไอ้เหี้ยไม่เล่นเลย
เก็บท่าไม้ตายเลย
ไอ้เหี้ยไม่เล่นเลยโกโจกระจอกมึงไม่ใช่มึงเป็นมึงเป็นแค่ผู้ใช้คุณไสยระดับหนึ่งมันจะสู้ผู้ใช้คุณไสยระดับพิเศษได้ไงวะ
俺の脳内シーピーユーが弾き出した結論は
กูนะครับพิเศษแต่กูมีไอคิว หนึ่งล้านไอ คิวนะเว้ย นี่กูคิดละ กูคิดออกละ
Victory ไหน victory ของแก
หนทางชนะของกู
อ่าดูดู skill เฮ้ยเหี้ย
อุ้ย my brother
อิตาโตริ
my brother ไอ้สัส
คนนี้สินะที่ผมต้องฆ่า อิตาโตริคุงเอา
อืม อืม
โอ้ยกระทืบ
อืม
เนี่ยไอฉากนะที่โทโดมันกระทืบมันจะบอกว่าผู้ชายอ่ะต้องต้องซื่อบื้อหน่อยๆมันถึงจะถูก
อุ้ย
มันพูดอย่างเงี้ย
Simple Domain Simple Domain
ซุปเปอร์โดเมน กูฟันไม่ติดวะเอาละ กูบ้าเกมนะไอ้น้องอืม
เฮ้ย แย่นะ
บ้าเกม
หุยหุยลิก้าลิก้า
ฟาดทิ้งเลย มึงเก่งเหรอ
มาเลย my brother
บายวาเทอร์ไอ้สัตว์ ที่โกงไอ้เหี้ยลุมโอ้ยปี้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  น่า น่า
หมด หมดแล้วเฮียอะไรวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูกำลังเข้าโซน กูกูกำลังเข้าโซนไอ้เหี้ย
ขอเรียนรู้ก่อน ขอเรียนรู้ก่อน
เรียนรู้เหรอ
อ๋อ นี่เหรอ ปืน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไสยเวท
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโกงไอ้สัตว์
เฮ้ยยิงเลยไอ้น้อง
ระยะยึดแม่มึงใช้ปืนกูใช้ อุ้ยเหี้ย
เออเออ
ไม่เห็นเท่เลยไอ้สัตว์
เฮ้ย ไอ้เชี่ยมันดึงกูไป
เอาละ ชิง
แตกเลยไหนโชว์ดิ ยูตะไอ้ระดับพิเศษที่เขาว่ากันน่ะ
มานี่ ลิกะ อยากจะเห็นใช่ไหมล่ะแต่ว่าไอ้สัตว์เหี้ยกู กูจะแอนอยู่เลยยึดแม่
<laughs>
เฮ้ยมึงมึงตีกูดิ
เย้ค่าเคาน์เตอร์
แต่ว่า
อุ้ยลิกาบีม
เสียมารยาท เขาเรียกว่ารักแท้ต่างหากนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เขาเขาเรียกว่ารักบริสุทธิ์นี่นี่มึงดูท่านี้
เบาจัง
ตาย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจัดวันไหนเรื่องเลย อุ้ย มีเพลงด้วยไอ้เหี้ยคลิปติดเหลืองเรียบร้อย
ติดเหลือง <laughs> ไอ้ท่าเหี้ยไอ้ท่าเหี้ยนี่อย่างเท่เว้ยกูบอกให้ไหนไหนไหนขอดูหน่อย
มาแล้ว ทำอะไรวะ เยสยิบหอกพลิกฟ้าขึ้นมา
เย็ดเข้โชว์บูบะโคเรคาราดาโล
skill หนึ่ง มันกูรีบใช้ไปวะ
ไม่เป็นไรเหี้ย
ถ้าแทงโกโจ
<laughs> อันนี้ถ้าเกิดมึงใช้ท่าถ้าถ้าเมื่อกี้เป็นท่าปิดมันจะเท่
อืม แปดสแลดเหรอ
เท่มาก
อ๋อพุ่งไปแทง
มาดิ
โมเมนต์เบเกอร์
โอ้ยปี้ปี้ปี้ผมขอโทษปี้
ท่านี้อะ
เฮ้ยเชี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ท่าเนี้ยมันเป็นท่าระยะไกล ไกลเหี้ยๆเลยอะ
มากูจะปิดด้วยท่าแรกละ นี่โชว์เลย บายบายพี่ทรง
เอามาแล้วเนี่ย
พี่สอง แตก
ตายแล้วกูทรง <laughs> สองจินอูตาย
ไหนไหนพี่ซองเก็บอาณาเขตสุคุนะมาโชว์หน่อยดิ
นะได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ซองเก็บแป๊บนึง เอาล่ะ
เปิดเลย โอ้ยฟักหัวใจ เฮียยังจริงเลย
ไม่จำเป็นแล้วของเนี่ย เฮ้ยแกน่ะ
เฮ้ยหัวใจ
เอา
เฮีย ลูกศรไฟเหรอ
ใช่ มึง
โชว์เลยไหนโชว์เลยขอเสพหน่อยดิ
มึงดูมึงดูท่านี้ นี่ไง
เฮีย
แล้วก็
ใครเหรอ
ฟูกะ แล้วก็สุดท้าย
ยิงไปไหนอ่ะ
กางอาณาเขต อารามสงทอดมาร
เฮีย
เป็นไง รอแอคคูเรต
ตาย ตายเราก็จะมาชนโดเมนกันใช่ไหมตอนนี้
ใช่ใช่ใช่
จัดไปเลย แปลงร่างเลยไหม
แปลงร่าง
そうだな。そうかもな。
มาแล้ว
พูดมากจังเลยอ่ะพร้อมแล้วยัง
ลองกดพร้อมกันป่ะ
โอเคสามสองหนึ่งกลางอาณาเขต
เจ็ด
แล้วก็ต้องพิมพ์
ไอ้เหี้ยกูพิมพ์ไม่ถูก กูก็แพ้สิไง
คือมันมีส
โอ้โหนี่การชนอาเคเป็นอย่างนี้เอง
ฟูกะ อ้าวแล้วฟูกะกูไปไหนไอ้เหี้ย
と反転、それぞれの無限を衝突させることで生成される仮想の質量を押し出す。挙式。
บายบาย ปิ้ว ท่าโคตรกากเลยเหี้ยเราหมดเลยอ้าว
ตายซะ ไอ้เหี้ยเสียสีนี่น้อง
ไอ้เหี้ยกลายเป็นชิ้นเลย เฮ้ยจังหวะนี้ก็
ไอ้เหี้ยจังหวะดีจัด น่าไอ้วูดวินเป็นไงล่ะตัวขาดครึ่ง
เอาละดิวก็ได้เวลาของพวกเราแล้วแหละ
อย่างนั้นเองสินะเวลานั้นอะ
ใช่ บ๊ายบายน้องๆ
เวลาอะไรเวลาอะไรเวลาอะไร
<coughs> เวลาปิดคลิปยังไงล่ะ อ้าว ไอ้เหี้ย